ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด
สวัสดีครับ เพื่อนๆ เกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้าน หลังที่ เรากลับบ้านต่างจังหวัดมานะครับ พืชผักสวนครัวลงมันก็ ค่อนข้างที่จะเสื่อมโทรมไปเยอะนะครับ อย่างมะเขือนี้วันนี้ลุงจะพาเพื่อนๆมาเก็บผักนะครับ ไปประกอบเมนูรับประทานอร่อยๆนะครับ วันนี้จะเก็บมะเขือจะเก็บทั้งหมดเลยนะครับ แล้วลุงก็จะตัดให้มันต่ำลงนะครับ เพื่อที่จะให้เขารัด ขึ้นมาใหม่นะครับ ทุกคน เพื่อที่จะให้รัดเขารัดใบขึ้นมาใหม่ นี่ครับ เก็บผักมะเขือเพราะตอนนี้มันสูงเกินไปมัน นั่นนะครับเปิดเผือก แล้วก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนผ่านพ้นปีใหม่มาแล้วนะครับ ไปเที่ยวสังสรรค์เฮฮากลับบ้านต่างจังหวัดเพื่อไปหาครอบครัวหาพ่อหาแม่ ญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงนะครับ ก็สังสรรค์กันก็ผ่านไปแล้ววันนี้ก็วันจันทร์แล้วครับ ก็จะได้มาเริ่ม วันจันทร์ที่ห้ามกราคมสองห้าหกเก้า ก็จะเริ่มเปิดงานกันนะครับสู้กับชีวิต การทำงานต่อนะครับ จากนี้ลุงปั่นก็จะพามาเก็บมะเขือนะครับแล้วก็ไปประกอบเมนูอาหารอร่อยๆนะครับทุกคน อ่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเก็บมะเขือกันเลยนะครับ ลุงจะเก็บให้หมดเลยนะครับ แล้วลุงก็จะตัด เพื่อให้เขารัดยอดใหม่นะ ของเก่านี่ตัดทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าต้นมันค่อนข้างที่จะ เสื่อมโทรมและเสียหายไปเยอะนะ ตัดทิ้งให้หมดเลยแล้วก็ให้เขารัด ยอดใหม่ขึ้นมาดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าต้นเก่ามันก็แก่แล้วนะ นี่นะครับ ปลูกผักไว้กินเองง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ลูกเล็กลูกน้อยลุงก็เก็บหมดแล้วครับ เพื่อที่จะตัดแต่งกิ่งมันใหม่นะ ไปประกอบเมนูอร่อยๆรับประทานดีกว่านะครับ เอาไว้มันก็ มันสูงเกินไปนะครับ มันจะหัก ลุงก็เลยคิดว่าลุงจะมา ตัดแต่งกิ่งใหม่นะครับ ส่วนต้นไหนที่ว่ามัน ไม่สามารถที่จะ ดูแลให้มันเจริญเติบโตได้ ก็จะเอ่อ เราก็จะเอาก้าพันธุ์มาปลูกใหม่นะครับตัดต่ำๆไปเลย ว่าต้นมันแก่มาหลายปีแล้วนะครับ ให้เขาขึ้นใหม่ดีกว่า ทั้งดอกทั้งหน่วยมันก็มีเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปเสียดายครับ มันสูงมันหักนะครับ ดูแลยากนะ ถ้าต้นไหนมันไม่รอดเราก็ เอาก้าพันธุ์มาปลูกใหม่นะครับ ก้าพันธุ์ที่เราเพาะชำเอาไว้ ครับแล้วก็ไปค่อยไปดูกันนะครับว่าลุงจะ รังสรรค์เมนูอะไรอร่อยๆให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ อ๋อ นี่นะครับ ต้นมันสูงครับต้นมันสูงมันใหญ่เกินไป ก็ ไม่ได้ดูแลเขา หลายวันเลยครับช่วงที่เราไม่อยู่นะ กลับบ้านต่างจังหวัด ไปเพื่อไป เตรียมการขุดสระ ไว้เป็นที่เก็บกักน้ำทำการเกษตรนะ ที่บ้านเพื่อเตรียม โครงการเกษตรไร่นาสวนผสม ของลุง ถ้ามีลูกเราก็เก็บนะครับไม่มีลูกก็ทิ้งไปเลย ลูกมันก็มีอยู่เยอะอยู่นะครับ พอได้เก็บ ไว้ประกอบเมนูอาหารอยู่ครับ ต้นมันแก่เกินไปนะ ดอกมันก็เยอะอยู่นะ หน่วยเล็กๆก็มีเยอะอยู่ ดอกก็มีเยอะอยู่ ต้นต้นมันสูงครับ มันหักมันเอ็น คอนโทรลยาก ทางที่ดี เราให้เขารัดขึ้นมาใหม่ดีกว่า ลูกมันแล้วก็เก็บไป ประกอบเมนูอร่อยๆดีกว่านะครับ ตัดเลย ไม่ต้องไปเสียดาย ให้เขารัดใหม่ ถ้าเขาไม่รัดใหม่ แล้วก็ปลูกใหม่นะครับ ต้นมันอายุเยอะแล้ว นี่ครับ ต้นมันก็อายุเยอะแล้วเนาะ ครับตัดแต่งใหม่หมดเลยครับ ให้เขารัดขึ้นมาใหม่ ครับ ตัดแต่งให้เขารัดขึ้นมาใหม่เลย ลูกสวยๆทั้งนั้นแหละครับนี่ โอเค ลูกสวยๆเลยครับนี่ แล้วลุงก็จะไปเก็บ ผักกาดด้วยนะครับเพื่อนเก็บผักกาดด้วย เก็บผักกาดซ้อมดอกไปด้วยครับวันนี้ กาดซ้อมดอก ต้นเอาไปแค่พอรับประทานนี่แหละครับไม่ได้เอาไปเยอะครับ เก็บไปก็แค่พอรับประทานนะ ไม่ได้เก็บไปเยอะแยะอะไร เก็บพอไปรังสรรค์เมนูอร่อยๆรับประทานเฉยๆนะครับ สดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนครับนี่เราเก็บไปแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดดีๆนะครับ ลุงจะเอาไปลวกนะครับผักกาด ไปลวกรับประทานอร่อยๆนะครับ เก็บ ใบหอมไปซอยใส่ด้วยสักหน่อยนะครับ แค่นี้ก็โอเค ครับ เอาผักชีไทยไปโรยหน้าด้วยครับ ไปโรยหน้าครับไปกินกับนะครับ ชีไทยไปจิ้ม เป็นเมนูรวมด้วยนะครับ ผักเราปลูกเองครับไม่ต้องห่วงครับ สดสะอาดปลอดภัยแน่นอนครับ ผักเราปลูกเอง ผมกลับมาลุงก็มาลดผักนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ลดมาหลายวันแล้วเนาะผัก ผักสวนครัวนี่ก็ไม่ได้ลดมาหลายวันแล้ว กลับมาก็มาดูแล รดน้ำให้เขา ประมาณนี้ก็พอแล้วครับเนี่ย เราเก็บไปรับประทานเองไปประกอบเมนูอาหารเองนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับลงเก็บผักมีมะเขือผักกาดส้มดอกแล้วก็มี ใบหอมนะครับแล้วก็ผักชีไทยนะครับเดี๋ยวจะไปประกอบเมนูอาหารกันไปมันจะเป็นเมนูอะไรทุกคนไปติดตามรับชมกับลุงปั่นได้เลยครับ เมนูง่ายๆของเรานะครับจากพืชผักสวนครัวที่อยู่ในสวนของเราสดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนครับ ครับผม เพื่อนๆทุกคนวันนี้ลุงปั่นก็จะมาทำเมนูอร่อยๆง่ายๆครับก็จะเป็นการตุ๋นไข่ใส่ปลาจ่อมนะครับหรือว่าถ้าภาษาโคราชบ้านลุงก็จะเรียกว่า เสือไข่ใส่ปลาจ่อมนะครับหรือว่าจะใส่ปลาร้าก็ได้นะครับเครื่องปรุงมันก็ วัตถุดิบก็ง่ายๆเลยครับ ปลาจ่อมไข่เป็ดวันนี้ลุงเอาไข่เป็ดนะครับมีหอมแดงพริกกระเทียม ผักชีไทยต้นหอมนะครับไปเราไปทำกันเลยง่ายๆเลยครับ ครั้งแรกลุงก็จะเตาะไข่ ใส่ในถ้วย นี่เลย ใส่ไข่เลยใส่ไข่เป็ดครับมันๆดี ใส่ไข่ไก่ก็ได้นะครับใครมีไข่ไก่ก็ใส่ไข่ไก่ก็ได้ หรือว่าจะตุ๋นเป็น ปลาร้าก็ได้นะครับตุ๋นกับปลาร้าก็ได้ เปลือกไข่ร่วงลงนะครับอืม กินกับผักสดๆนะหรือผักลวกก็ได้ วันนี้ลุงก็เก็บมะเขือมาแล้วก็ จะมากินสดๆเลยนะครับ แล้วลุงก็เก็บผัก ผักกาดซ้อมดอกนะครับมาลวก ไว้กิน กับตุ๋น ปลาจ่อมใส่ไข่นี่นะครับแล้วก็ซอยพริกซอยอะไรใส่ปกตินี่นะครับทำง่ายๆครับ เมนูลุงปั่นนี่ไม่ยากครับ ทำกินเองอร่อยอร่อยง่ายๆนะครับใครอยากเผ็ดเยอะก็ใส่พริกเยอะ ใครอยากเผ็ดน้อยก็ใส่พริกน้อยแค่นั้นเองครับ ทำง่ายๆจากวัตถุดิบที่เรามีอยู่นะครับ แล้วลุงก็จะไปคนทีเดียวนะครับกระเทียมก็ซอยใส่เลยนะครับใครไม่ ชอบกินกระเทียมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ลุงชอบนะ อย่างน้อยมันก็บำรุงหัวใจเนาะ นี่แหละครับนี่ แล้วก็ซอยต้นหอมใส่ครับ ต้นหอมนี่ก็เป็นหอมดอกนะลุงปลูกเอาไว้ ไว้ทำกับข้าวนี่แหละครับ มันจะได้มีสีสัน อร่อยอร่อยน่ากินครับ แค่นี้ก็ทานข้าวได้เยอะแล้วนะครับนี่ ตุ๋นไข่ใส่ปลาจ่อมอร่อยอร่อยนะครับถ้าภาษาโคราชบ้านลุงก็จะเรียกว่าสะเออไข่ใส่ปลาจ่อมหรือว่าสะเออไข่ใส่ปลาล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะคนนะครับให้ไข่กับปลาจ่อมกับพวก กระเทียมพวกหอมแดงพวกพริกเนี่ยมันเข้ากันนะครับทุกคน ให้มันผสมกัน มันพริกเข้ากันนะครับเวลารับประทานมันก็เวลาสุกแล้วเนาะเวลาเราตุ๋นสุกแล้ว มันก็จะ ผสมผสานเข้าเนื้อกันนะครับ แค่นี้ครับไม่ต้องปรุงอะไรอีกเลยครับ เครื่องปรุงอย่างอื่นก็ไม่ได้ใส่อะไรอีกเลยนะครับแค่นี้แหละครับกินกับผักลวกกับผักสดกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยแล้วครับ เรียบร้อยครับ เราเอาไปใส่ในหม้อเลยนะครับเพื่อที่จะ นึ่งหรือว่า ตุ๋นมันนะครับส่วนผักชีไทยนี้เอาไว้ใส่ตอนสุดท้ายตอนเสร็จแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ลุงลวกผักเอาไว้อยู่นะครับนี่ โอ้กำลังได้ทีเลยครับ เดี๋ยวลุงตักผักออกก่อนเนาะ ตักผักใส่จานก่อนครับ แล้วลุงตักผักลวกใส่จานก่อน แล้วลุงลวกสะเดาไปแล้วรอบนะครับเราลุงเปลี่ยนน้ำมาใหม่ ตอนนี้ เราก็น้ำนี่แหละครับนี่ ตั้งไว้บนนี้เลยนะครับนี่น้ำมันร้อนแล้ว ใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียว ก็ปิดฝาหม้อเอาไว้ครับ ปิดฝาหม้อเอาไว้เลยรอให้สุกครับ ต้มไม่นานครับ เรามาเปิดดูครับว้าวสุดยอดเลยครับ ปิดไฟ นี่ สุกพอดีครับใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว เมนูไข่ตุ๋นปลาจ่อมนะครับหรือว่าเซอปลาจ่อมใส่ไข่ กินกับผักลวกผักสดสดอร่อยอร่อยครับไปเราไปกินข้าวกันเลยครับ นี่แหละครับ เมนูง่ายๆทำง่ายๆอร่อยอร่อยครับวันนี้กินกับข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวเช้านี้ครับเพื่อนๆครับ ไข่ตุ๋นปลาจ่อมใส่ไข่มีผักกาดซอมดอกลวกกระเดา ที่อยู่ที่บ้านที่ลุงถ่ายให้ดูแล้วครับ สะเดา ก็สะเดาลวกผักสดก็มีมะเขือผักชีนะครับก็มีน้ำพริกปลาทูอันนู้นต้มซุปเปอร์ตีนไก่นะครับต้มให้ลูกชายเขากินเป็นเช้านี้นะครับ อร่อยอร่อย กล้วยยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆกล้วยเอามาจากโคราชจะไม่หมดเลย กล้วยหอมอร่อยอร่อยครับ กินข้าวกับลุงปั่นนะครับวันนี้อร่อยอร่อยครับเมนูง่ายๆอร่อยเก็บผักในสวนของเรานี่แหละครับมารังสรรค์เมนูกินอร่อยง่ายๆครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็มีความสุขแล้วครับปลูกผักไว้กินเองง่ายๆนี่แหละครับ สดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับ ก็ลุงปั่นขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับนะครับทุกๆท่านเลยนะครับท่านที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับที่แวะเวียนเข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับคลิปลุงปั่นก็ดูสบายๆเพลินๆนะครับไม่ต้องเครียดคลิปลุงปั่นดูให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ ใครอยากจะลองชิมเมนูคล้ายๆลุงปั่นก็ลองไป รังสรรค์ตามลุงปั่นทำดูได้เลยครับอร่อยแน่นอนครับรสชาติก็ปรุงเอาที่เราชอบนะครับเราชอบกินรสชาติแบบไหนนะครับเราก็รังสรรค์ปรุงเอาแบบนั้นเลยอร่อยแน่นอนลุงปั่นบ้านะครับขอบคุณทุกคนนะครับปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงปั่นลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปลุงปั่นจะพาไปทำอะไรหรือ เปลี่ยนเมนูอะไรหรือทำ ปลูกต้นไม้ปลูกผักอะไรก็รอติดตามรับชมนะครับ
ลุงปั่น ลูกอีสานลานย่าโม
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ
สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด เดินทางต่อดู